รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา
คือคุณแม่ทำมากี่ปีแล้วอะครับ
อันนี้แฟน อ๋อนี่39
เอาไม่ใช่
ปี
โอ้
โอ้ว้าว
เรายังไม่เกิด
เกิดแล้ว
ยังค่ะ
ยังละ
ยังครับยัง
โอ๊ย
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรร้อนเหรอ ออกทุกอันเลยมั้ง อันไหนคือสิงโตนะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย
เออจี้โคตรดัง
นี่ทำไม สวัสดีค่ะและนี่คือรายการ
สวัสดีครับผม สายฟ้าออนทัวร์
สายฝออนทัวร์ วันนี้ในเช้าทางนี้นะรูเบนเราก็พารูเบนเนี่ยมาอยู่ที่นครสวรรค์เทปเนี้ยก็ยังเช่นเคยปิงปองก็ยังไม่หายดี
เจ็บใช่ไหมครับยังไม่หายดีโอเค
ใช่แต่ เราก็ไม่ได้มาแค่2คนนะเพราะว่า
แล้วมากับใคร
เรามีพิธีกรอีกคนนึงซึ่งแบบฝีปากกล้ามากๆเลยอารมณ์ขันอารมณ์ดีเหมือนปิงปองเลยนั่นก็คือดีเจมะตูมค่ะ
ดีเจมาตุ้ม
นะคะมาทำงานได้แล้วค่ะได้แล้ว
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
โอ๊ย
อ๋อ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับคุณมาตุ้ม
กลัวจังเลยค่ะ
โอเคค่ะรายการสายฝอก็ต้องลาไปแล้วนะคะ
โอ๊ย
เอายังเหรอ
ยังไม่ได้เข้าเลย
ยังเหรอ
เออไปครับ
ก็ปิงปองส่งแบบภารกิจมาให้มารับช่วงต่อแทนนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่
ใช่
นะครับซึ่งปิงปองเนี่ยจะพักจากรายการนี้ประมาณ10 ปี ไม่มารับหน้าที่แทนปิงปองหน่อยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันนะดีใจที่เจอนะนิว
โอเคดีใจเหมือนกัน
ดีใจที่เจอนะ
ทำไมพิธีกรรายการนี้มันบ้าผู้ชายวะ เดี๋ยวขอหาปิงปองแป๊บหนึ่งดีกว่า
เธอทำทำไมอ่ะเขาจะบอกไหมว่าเขาป่วยเพราะอะไรใครเป็นคนทำให้เขาป่วยอ่ะอุ๊ย
อุ้ยรับแล้วอุ้ยรับด้วย
โอ้รับด้วย โอ้ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหล
ปิงปองเธอป่วยเหรอเธอป่วยจากรายการอะไรอ่ะทำไมใครทำอะไรเธออ่ะ
อ้าวนี่สรุปคือต้นเหตุอยู่นี่เหรอต้นเหตุอยู่นี่แล้วก็มาแย่งงานด้วย
ไม่มีใครรู้หรอกว่าตูเป็นคนทำให้ปิงปองป่วย ได้ปิงปอง
เดี๋ยวให้พี่บอลทักทายท่านผู้ชมหน่อย
เออ
แม้ว่าปิงปองจะยังรักษาตัวเองอยู่ แต่ก็คิดถึงคุณผู้ชมเป็นที่สุด เอาเป็นว่าหายป่วยเมื่อไหร่ จะรีบกลับมาหาแฟนรายการสายฝอออนทัวร์อย่างแน่นอน
เดี๋ยววันนี้นะฮะมาถึงนครสวรรค์แล้วตุ้มแน่มั่นใจว่าสายฝอออนทัวร์เนี่ยต้องพา on tour แบบไม่ธรรมดา
ใช่วันนี้นครสวรรค์เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่แบบว่าเราอะขับผ่านไม่ค่อยได้แวะ
ก็อาจจะแวะแบบว่าแวะเยี่ยวตรงปั๊ม
ฉี่ <laughs> แวะซื้ออะไรขนมต่างๆ
แต่วันนี้เราจะ stop หลายที่มากกับที่นี่
วันนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแต่เราไม่บอกดีกว่าให้ไปรอดูเองเพราะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวแบบเขาเบื่อเขาไม่อยากดู
บอกไม่ได้ค่ะไม่ได้ทำการบ้านนะ
<laughs> ไม่ได้อ่านสคริปต์
ไม่ได้อ่านสคริปต์นะ
สายฝอออนทัวร์วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมและฝอมาเที่ยวกันที่จังหวัดนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพแห่งนี้ รับรองว่ามีดีกว่าที่เป็นเมืองทางผ่านแน่นอน และเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้ง 3 คนก็เลยขอแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผากันซะก่อน ที่นี่เขาว่ามีเรื่องเล่าสืบต่อกันมายาวนานเลยทีเดียว ว่าแล้วก็ให้พี่ๆเขาเล่าให้ฟังกันสักหน่อยดีกว่า
ค่ะชื่อพี่วันค่ะ
นี่มานครสวรรค์การเป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสมาสักการะนะครับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ หน้าผา
หน้าผาก็
ค่ะ ก่อนอันดับแรกวันขออนุญาต เล่าประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าศาลเจ้าแม่หน้าผาของเราเนี่ยเกิดจากการที่ตายายคู่หนึ่งนะคะได้ฝันว่ามีเจ้าแม่นะคะซึ่งอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะลอยน้ำมาติดอยู่ที่บริเวณหน้าผาตรงนี้ใน
ได้เลยครับได้
ขนลุกเลย
นิมิตนั้นน่ะเขาได้บอกว่าถ้าอยากให้ชาวปากน้ำโพที่เนี่ยค้าขายเจริญรุ่งเรืองหรือว่ากินอยู่แบบกินดีอยู่ดีใช่ก็ให้อัญเชิญเขาขึ้นมาเช้ามาตายายก็ไปดูก็มีจริงๆค่ะเป็นไม้จันนะคะที่สลักเป็นเจ้าแม่ชาวบ้านแถวเนี้ยได้ข่าวก็มากราบมาไหว้กันก็ทำบุญก็ค้าขายดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองก็เลยเป็นศาลเจ้าอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้รวมถึงประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ตรุษจีนนะคะของนครสวรรค์ที่มียาวนานถึง105
สบาย
ปี
เราเห็นแบบในโซเชียลคือจัดใหญ่โต
ใช่
ใช
ทุกปี
่
แต่ไม่เคยมาเลย
ใช่ นะคะอย่างวันนี้ที่เราจะได้เจอกับคณะสิงโตฮกเกี้ยนนะคะ
อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องนึกถึงเมื่อมาถึงจังหวัดนครสวรรค์นั่นก็คือ การเชิดสิงโตนั่นเอง ซึ่งที่นครสวรรค์ก็เป็นคณะสิงโตฮกเกี้ยนที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็คือเฮียไหลนะคะการแสดงเนี่ยเมื่อกี้หนูคุยกับพี่เขาก็บอกว่าแบบจะไม่ค่อยเหมือนกับ
นะฮะ
ที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
คือสิงโตฮกเกี้ยนที่มีอัตลักษณ์รูปแบบมาจากประเทศไต้หวัน
อ๋อตอนแรกหนูคิดว่าแบบ
จีนเลยไต้หวันกับจีนก็จะไม่เหมือนกันก็จะต่างกันไปถูกต้องไหมฮะ
จีนมาจากจีนอย่างเดียวแต่
ครับ
สิงโตฮกเกี้ยนมันต่างกับสิงโตปกติทั่วไปที่เราเห็นตามตรุษจีนยังไงครับ
สิงโตฮกเกี้ยนเป็นชาติพันธุ์ที่ 5 ของสิงโตทั่วไปที่มีอยู่ 4 คณะแล้วนะครับ
อ่าครับ
มีผูกเป็นเรื่องเป็นราว
โอ
ครับ
้
เป็นการละเล่นที่มีทั้งหงส์มีมังกร แล้วก็มีผีเด็ก
ไหนมีไหนผีเด็ก
นะฮะตัวที่ทะเลนทะเลนนะฮะ
มีเด็กด้วย
ไหนผีเด็ก
เข้ามาลูกเข้ามาลูก
เอ
เข้ามาหาพี่เข้ามาหาพี่
น่ารักอ่ะ
เก่งอ่ะเก่งมากเลยขอไปดูทุก section หน่อยเห็นตรงนั้นเขาทำอะไรกันอยู่ดูได้ครับอ๋อก็คือ
อันนี้เป็นเด็กใหม่เดินได้ครับอันนี้มีฝาแฝดแฝดสามครับในคณะฮกเกี้ยน
ไหนคนไหน
ดูเอาเปรียบเทียบหน้าหน่อย
ไหนอันนี้แฝดสามคน
ครับแต่อันนี้เขายังเพิ่งเข้ามาใหม่การฝึกต้องเบสิกก่อน
นานไหมครับ
จริงๆฝึกกันเป็นปีนะครับกว่าจะได้นะฮะไม่ง่ายๆครับ
โอ้ยหนักโอ้ย
ครับ แล้วก็จะมองที่ปากนะครับเพราะตามองไม่เห็นนะครับ
โอ้ย
เขา
พอแล้ว
ไม่ได้
ได้
ให้เดี๋ยวลองให้เขามาทำมันดีกว่าเพราะว่าต่างชาติน่าจะ
เอาเลย เดี๋ยวลองครับ
อ่า
ทำได้ ไปเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
เออ
เฮ้ย ทำดี เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยเมื่อยด้วยย่อเยอะ
อันไหนคือสิงโตนะ
นี่
ไป เออยกขา เอ้ยสงสัยสิงโตสงสัยสิงโตสงสัย
นินิวมะตูมและลูเบน ได้เรียนรู้การทดลองเชิดสิงโตกันไปแล้ว มาดูการแสดงแบบเต็มๆกันบ้างว่าจะตื่นตาตื่นใจขนาดไหน
อ๋อต้อง
พอเหยียบก็ต้องแบบขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้จบไปแล้วโชว์เต็มๆนะฮะ
ใช่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้เฮียไหลฝาก
ฝากมาชมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปีที่ 105 ซึ่งจะจัดช่วง 15 ถึง 20 กุมภานะครับ
อย่าลืมก็มาดูกันเยอะๆนะคะ
มาดูกันได้
ครับ
การแสดงน้องๆน่ารักน่ารัก
นะฮะ
ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณลุงไหล
ครับ
ขอบคุณนะค
มากๆนะคะขอบคุณ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ครับครับ
ที่เที่ยวต่อไปของสายฝอออนทัวร์หากคิดถึงของฝากจากเมืองปากน้ำโพ คงหนีไม่พ้นของฝากขึ้นชื่ออย่าง ขนมโมจิ ที่ใครมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์เป็นต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านจ้า
ให้สายฝอของเราเป็นคนนำเข้าเราต้องมาที่ไหนฮะ
ใช่
มาที่นี่ครับร้านอะไรร้านอิโมจิครับ
อ้าว เอ๋ต้องมาอยู่นี้แล้วเอ๋ก็เนี่ย
อีโมจิ
ไม่ใช่จันสุวรรณโมจ
จันสุวรรณโมจิครับใกล้
ี เออ
กิจกรรมของเราในวันนี้ทำอะไรบ้าง
ยังไม่บอกดีกว่าไปเจอกับคุณแม่ดีกว่าเจ้าของร้านด้านใน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัส่
คุณแม่
ะ
ดีครับ
ค่ะขออนุญาตรบกวนเวลานิดนึงก็คือรบกวนเวลาสักประมาณ10 ชั่วโมง
ไม่ใช่นานไป
ตอนนั้นไปหรอ
ไม่นิดแล้ว
นานไป
ถามก่อนเลยว่าทำไมเวลาที่มานครสวรรค์เนี่ยจะต้องมาที่ร้านนี้ฮะ
ใครมาเข้าร้านจันทร์สุวรรณจะต้องมาหยิบกล่องสีชมพู
ไหมครับ
คือคุณแม่ทำมากี่ปีแล้วอะครับ
อันนี้กัน
เอาไม่ใช่
อ๋อนี่
39 ปี
โอ้
โอ้ว้าว
เรายังไม่เกิด
39ยังไม่เกินแน่นอนครับ
เรายังไม่เกิดกันเลย
เกิดแล้ว
ยังค่ะ
ยังครับยัง
โมจิจริงๆอะเรารู้จักก็คือมันเป็นขนมญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเออ
ทำไมนางถึงมาอยู่นครสวรรค์ได้อะ
ชื่อจริงๆคือขนมเปี๊ยะนมข้นหวานแต่ว่าพอเริ่มผลิตมาหลายๆเจ้าขึ้นมาเนี่ยมันทรงมัน
อ๋อ
เหมือนในขนมโมจิญี่ปุ่น
โมจิญี่ปุ่นอ๋อ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยวัตถุดิบตัวหลักๆเลยคือแป้งอ่ะใช้นมข้นทำ
เอางี้แม่พาทัวร์ร้านหน่อยได้ปะไปดูว่ามีอะไรขายบ้าง
อ่าโอเค
ได้ค่ะ
ดีกว่า
ไปไป
ถ้าจริงๆแล้วอันนี้นะคะคือตัวที่เกิดใหม่
ก่อนเลย
ไดฟุกุ
นี
ไดฟูกุ
่ กินได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
อยู่มากี่ปีแล้วตรงนี้
อันนี้เหรอ
ของใหม่เพิ่งออก
เดี๋ยวให้กิน
อันนี้ของใหม่
สด
ของใหม่ล่า
อ๋อ
ของ
ส
ของสด
ไม่ของไม่
ุด
แหมทำไมลังเลล่ะอ๋อนี่นิวแม่ลังเล โอเคเริ่ม
ไส้ดั้งเดิมของที่นี่ที่ว่าขึ้นชื่อไส้ถั่วไข่เค็ม
อันนี้คือไส้ถั่วไข่เค็มนะคะนี่หน้าตามจะเป็นอย่างนี้
และอันนี้ คือเราเปลี่ยนแป้งเรื่อยๆ
อ่ะ ผัวกูไปไหนแล้วผัว
เอาตรงนี้แบบยับแล้วครับ
เอาไหนสิ
เพื่อนเลยนะครับ
การเปื้อนทำไมกูอยากกินแป้ง
เอา
ตัดทำไม
มาทำไม
เดี๋ยวเพื่อนกลัวเขาเพื่อนไงเขาแต่งงานมาดี
ว้ามันห่วงไงเออ
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใย
ไอ้บ้าแม่ผูกคอมาข้อมือเร็ว
เอา
อุ้ยแม่กันกินด้วยว่าไงจ้าส่วนเกิน
มาที่โมจิจันสุวรรณทั้งทีจะให้เดินเล่นชิวๆกินขนมอย่างเดียวก็คงจะธรรมดาเกินไปซะหน่อยเดี๋ยวแม่เขาจะพาไปดูโมจิจันสุวรรณว่าเขามีกระบวนการผลิตยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดนะ
วิธีการกินง่ายมาก ฉันสามารถทำวันหนึ่งคนเดียวอ่ะ
พยายามอย่าให้ถึงไส้ อย่าให้โดนไส้
แสนลูก
ใช่ใช่ค่ะ
สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
เมื่อช่วงที่แล้วทั้งนินิวมะตูมและรูเบนได้ลองชิมขนมโมจิที่ยังคงเอกลักษณ์การปั้นด้วยมือก็ถึงเวลาที่ทั้ง3คนจะได้ไปดูวิธีการผลิตและลองปั้นโมจิกันบ้างแล้วจะสนุกสนานขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า
เราจะต้องทำไส้เตรียมไว้อันนี้ไส้เรากวนเสร็จมาแล้วแล้วก็หั่นไข่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นมาเขาจะส่งมาที่แผนกแป้งเขาห่อเสร็จแล้วก็จะไปปั้น
เริ่มปั้นกันจนคล่องแคล่วแล้วเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นกันสนุกๆนะ โดยให้ทั้ง3คนปั้นโมจิแข่งกันภายใน3นาทีใครปั้นโมจิได้จำนวนเยอะและสวยได้ใกล้เคียงมาตรฐานโมจิจันสุวรรณจะเป็นผู้ชนะรับไปเลย1คะแนนถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันได้เลย
เออ เออขี้โคตรดังเลย
นี่ทำไม
ตื่นเต้นอีดอกทำไมเขาทำไววะ
คุณมะตูมต้องปั้นกลมด้วย
มันไม่กลมตรงไหนคะแม่หนูทำวงรีเหรอ้
ไม่ได
เนี่ยอย่างเงี้ยแม่ก็น่าจะรู้นะคะว่าใครมีความเป็นกุลสตรีไทยเหมาะกับการทำขนมที่นี่
โอ้โหหล่อนอยากให้ไปโกนตอนหนวดก่อนตอนนี้
ต้องวางอย่างนี้แล้วอย่าง
โอ้
อ๋อ
นี้ไปอบมาแล้วมันก็ติดกันสิจ๊ะ
โห
นี่ต้องให้เนียนแบบนี้จ้ะ
อ่ะก็ไม่ยากเลยอ่ะนี่เอาไปนะมา
นี่
แม่อันไหนไม่ได้แม่ก็ต้องหยิบออกนะคะกติกาคือกติกานะคะ
โห
ออกทุกอันเลยมั้ง โอ้โหแม่ปั้นแทบตายแขนจะหลุดจากบ่า
ดูสิ
เอาเลย
นี่โอเคเลยนี่
อ้า
โอ้
วเห็นไหมบอกแล้ว
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8
อันนี้ไม่ใช่
แม่อย่าไปพูดสิทีวีเขารู้หมดเลยว่าคน เขาเลยรู้หมดเลยว่าเป็นคนขี้โกง
และผู้ชนะในเกมแรกของเราก็คือ นินิว รับไปเลย1คะแนนจ้า
โอ้โหแม่วันนี้สนุกสนานมากมายเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ด้วยนะขอบคุณมากๆนะฮะที่มา
ใช่ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็อยากให้คุณแม่ฝากร้านนิดนึงว่าถ้าเกิดเผื่อใครผ่านไปผ่านมานครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะจันทร์สุวรรณโมจิ เต็มไส้เต็มคำมือทำไร้สารมีของฝากมากมายในแบรนด์ของจันทร์สุวรรณมีประมาณเกือบ30ชนิดเชิญมาเลือกชมและซื้อได้เลยค่ะ
เออ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่ ค่ะนะแม่ไปอบเนาะ
<laughs>
แต่การแข่งขันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เพราะเกมที่ 2 นินิว มาตูม และรูเบน จะได้ประลองความเร็วกันที่จันสุวรรณมอเตอร์สปอร์ต สนามโกคาร์ทแห่งแรกและแห่งเดียวของเมืองนครสวรรค์
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตรงไหนอะ
JSW Motorsport ใช่ไหมคะ
ซึ่งอยู่ในเครือ
มอเตอร์สปอร์ต
จันสุวรรณ
ของ คือธุรกิจของคุณแม่เราไปดูมาแล้วอันนี้ธุรกิจของคุณลูกคุณวินคุณเปิดตรงนี้มานานหรือยังฮะ
ใช่
ได้2 ปีแล้วครับ
ความชอบส่วนตัวหรือว่าเราเป็นยังไง
ก็ความชอบส่วนตัวด้วย
แต่วันนี้เราเนี่ยจะมาแข่งกันถูกต้องไหม ซึ่งแน่นอนว่าการแข่งขันเมื่อสักครู่เนี่ยก็ดูอยู่แล้วนะว่าใครชนะ ก็คือมะตูมนั่นเองนะที่ เอาหรอ
ดิ
เช็คเทปดีๆเช็ค
ฉันเองใครอยู่ทีมนิวก็คือได้เปรียบเลยเพราะนำมาแล้ว1คะแนน
อ๋อเราสามารถเลือกคนเข้าทีมได้เลยเหรอ
Yes นี่มีสิทธิ์เลือกใครได้บ้างคะเนี่ย
ฝั่งนู้นก็ได้ครับ
ทุกคนเลยเห
ไหนฮะ
อันนี้ก็นักแข่งเหมือนกัน
รอ
ไหนยืนดูซิ
โอเคขอเลือกก่อนเลยชื่ออะไรนะคะ
ชื่อไหนครับ
ไอ้นาย
ในต่อไปฉันเลือกต่อปะ
เอาดิ
เธอพี่วินเล่นด้วยเหรอ
ครับ
เรียกใครเป็นเขาอยู่ด้วยเหรอเอาพี่วินด้วยเหรอ
อ้าว ฉันเลือกพี่วินค่ะ เราล่ะยังไงเป็นไง
แล้วผมมีใครทำเป็นอีกบ้างครับใน
ใช่เหรอ
พี่งวงพี่งวง
สนามนี้ คนนี้คือใครครับ
แฟนผมครับ
หล่อนมั่นใจเหรอว่าหล่อนเป็นแฟนวิน เดินมานี่สิ นี่นิวเขาเป็นแฟนพี่วินอ้าวเป็นคนดี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ยังไงก็สู้ได้ชนะแน่นอนจับมือก่อน
แบ่งทีมกันเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้พี่วินเขาอธิบายการขับขี่และความปลอดภัยก่อนลงสนามกันสักก่อน โดยกติกาการแข่งขันมีอยู่ว่า ทีมไหนขับโกคาร์ทเข้าเส้นชัยครบทีมก่อน จะเป็นผู้ชนะรับไปเลย 2 คะแนน ดูเหมือนว่าทั้งสองทีมจะพกความมั่นใจกันมาเต็มร้อยเลยนะ ไปดูกันก่อนเลยว่า ใครจะเจ๋งกว่ากัน
ณตอนนี้นะครับการแข่งขันมันกำลังดุเดือดเลยนะท่านผู้ชมฮะ
สู้ๆนะคะ
แต่ตอนนี้อยากให้พี่วินชนะเหลือเกิน
ชนะค่ะ และผลการแข่งขันก็ออกมาแล้วนะคะ ผู้ที่ชนะก็คือ ดิฉันเองค่ะขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะจริงๆคิดว่าการเลือกสมาชิกในทีมนะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ใช่เลือกแต่อะไรก็ไม่รู้
แต่ สงครามยังไม่จบ เธอไม่รู้หรอนี่นิวว่าฉันเนี่ยต่อให้ทั้งสองเกม แต่อยากจะพูดก่อนที่จะไปต่อเนี่ยขอพูดหน่อย
ว่า
เป็นถึงเจ้าของแพ้ได้ยังไง
มันไม่ใช่จากผมพี่
เราเริ่มจากเราเลยคุณวินยังไงอ่ะยังเปิดต่อใช่ไหมที่นี่
เปิดต่อครับ
อ่ะเปิดยังไงยังไงรายละเอียดสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาเล่นโกคาร์ทที่นี่
ชื่อสนาม JSW Motorsport นะครับ เปิดเวลา 9 โมงครับ ถึงเวลา 2 ทุ่มครับ
เพื่อนๆที่ชื่นชอบการขับโกคาร์ทก็มาประลองความเร็วกันได้ที่สนามแห่งนี้เลยนะ หรือจะมานั่งชิลๆที่วินคาเฟ่ก็ไม่ว่ากัน ติดต่อกับทางพี่วิน หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ JSW Motorsport ได้เลย เปิดบริการทุกวันยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน
ฝากไว้ด้วยนะครับ ทั้งแบบโคคาร์ทด้วยแล้วก็วินคาเฟ่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่
ขอบคุณคุณวินนะ
ขอบคุณนะคะ
และช่วงหน้าเกมสุดท้าย ฉันคงจะต้องไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะ รอบนี้ขอโทษนะจ๊ะทั้งสองคนขออนุญาตไม่ออมมือแล้วนะ จำเอาไว้มึงเอาไง อ๋อ จำเอาไว้
เดี๋ยวผ่านตัวเองได้เหรอ
แต่เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ช่วงหน้าเรามีเกมตัดสินรออยู่ มาดูกันว่านินิวมะตูมและรูเบน ใครจะเป็นผู้ชนะของสายฝอออนทัวร์ในครั้งนี้ เดี๋ยวรู้กันจ้า
สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
เป็นไงบ้างรูเบนวันนี้
โอ้สนุกครับเหนื่อยแต่สนุกมากครับ
เหนื่อยไหม เพราะฉะนั้นน่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้เราก็จะพารูเบนแล้วก็มาตูมเนี่ยมาซื้อของกินที่ตลาดท่าเรือคลองคาน
จะได้กินข้าวแล้วเหรอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูแต่ สงครามยังไม่จบนะจ๊ะ
ทำไมล่ะ
หล่อนได้คะแนนเป็นหนึ่งแต้มแล้ว
3แล้วค่ะ
แล้วเราเท่าไหร่
ศูนย์ครับศูนย์ครับ
ไม่อายเหรอ
ไม่
แล้วเราล่ะ
-0 วันนี้ยังอยู่อีกหนึ่งภารกิจสุดท้าย ซึ่งเราจะมาทำกันกลางตลาด คนที่คะแนนน้อยที่สุด จะต้องถูกลงโทษกลางตลาดเช่นเดียวกัน
เรามาตัดสินที่เกมนี้เพราะเกมนี้มีคะแนนทั้งหมด 100,000 คะแนน
โอ้โห
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
อุ้ย อุ้ยแต่ตอนนี้ไปดูก่อนว่าในตลาดเขามีอะไรบ้าง
โอเค
Yes.
เสร็จยังคะยังเมื่อกี้
คือ ความน่ารักของตลาดที่เนี่ยที่มะตูมเห็นก็คือ
เอาเหรอ
เขาจะมีความเป็นแบบมุงจากเหมือนกันหมดเหี
เด๋ยวมากินแป๊บนึง
มือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆอ่ะ
ใช่
No, I don't understand. แปะให้หน่อยได้ไหมครับโอ้ยนี่ไม่แปะเลย
อะไรอ่ะ เหมือนกูมาคนเดียวยังไงก็ไม่รู้
ก็ต้องขอบคุณแจ่มนะจ๊ะที่มาช่วยคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเดินจ่ายตลาดในวันนี้
ได้เลยเจ้าค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่รักเอาอะไรเลือกเลยนะ
ระวังหัวชน
เอ๊ะเขา ตลาดทำเตี้ยไปหรือเปล่า You want to eat this egg or my egg?
I don't know. This egg, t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 his.
ไม่ใช่ This egg เหรอ You want to try ป้า
Yes, let's try. Let's
Try me สิ try
นี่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 
Oh, oh, oh my God, oh my God. อือหื
เอ
อ
โอ๊ย
อ
โอ๊ย
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยกัดลิ้น
เล่นอะไรตลกปัญญาอ่อนนะเนี่ย
รอดูเลยรอดูเลย
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรร้อนเหรอ กินตัวบ่อนทำลายมุก
เออ
รูเบนยังไง
อืมอืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม ไม่เล่นด้วยนะมุก
ช่วงเย็นๆแบบนี้นินิวและมะตูมก็พารูเบนมาเดินหาของกินอร่อยๆกันที่ตลาดท่าเรือคลองค้างกันสักก่อนที่นี่รวบรวมของกินอร่อยๆไว้มากมาย ให้ได้ลองลิ้มชิมรสทั้งอาหารคาว อาหารหวาน เดินเล่นกันมาสักพักใหญ่ๆก็มาถึงภารกิจเกมตัดสินของเรากัน กติกามีอยู่ว่าทีมงานจะติด Post-it บนเสื้อผ้าของนินิว มาตูมและรูเบน และให้ทั้ง 3 คนเต้นกันแบบสุดเหวี่ยง Post-it บนตัวใครร่วงหมดก่อน จะเป็นผู้ชนะไปเลย
ขอเสียงเชียร์หน่อยเร็ว
แม่
มาตูมสู้สู้มาตูมสู้สู้ดี เดี๋ยวเหมาให้หมดเลย ล้อเล่น
อ่ะพร้อมไหมล่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
I don't know, I don't know, I don't know.
หลุดก่อนค่ะ
มาตูมสู้สู้มาตูมสู้สู้สู้อะไรแพ้แล้ว
แม่
นี่ก็เชียร์ให้สู้ไม่ได้ดูเลยนุแม่หนูแพ้
สรุปการแข่งขันวันนี้นิวชนะรวดทั้ง 3 เกม ผู้แพ้ก็ต้องโดนลงโทษไปตามระเบียบนะจ๊ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอโทษนะ
ขอตรงนี้เน้นๆหน่อย
มาตูมลูเบน แต่งแต้มเพิ่มสีบนใบหน้า แล้วเอาไปเดินหาของอร่อยๆกินกัน ใครที่ชื่นชอบแหล่งท่องเที่ยวสไตล์ช็อป ชิม ชิล ส่วนราคาก็ถูกถูก เพราะคนในชุมชนเป็นพ่อค้าแม่ขายนั่นเอง แนะนำกันให้มาที่ตลาดท่าเรือคลองขางได้เลยนะ
ดูก็รู้ <laughs> ดูก็รู้ครับ
ใจเย็นหิวเหรอ
หิว
เป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ ทุกอย่างที่ได้ทำวันนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรก แล้วก็หลายอย่างก็เพิ่งเห็นครั้งแรกถือว่าเปิดประสบการณ์เปิดตามาแล้วก็ได้ ของที่ระลึกเอากลับบ้านด้วยครับ
แททูแททู
Tattoo ประจำจังหวัดครับ I love you thank you very much
แต่ว่าจริงๆแล้วอยากมาอีกนะไปไหนวันบอกด้วยสิวันไหนฉันจะมาอีกได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวบอก
เพราะว่าปิงปองน่าจะอีกแบบ10 ปีอ่ะกว่ากระดูก
ไม่เถอะยังไงนะคะก็ฝากติดตามรายการสายฝอออนทัวร์ด้วยนะคะช่อง GMM 25 วันพฤหัสบดีเวลา 4:45 นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปย้อนหลังของเรานะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube นะคะสายฝอออนทัวร์แล้วก็ Facebook Fanpage สายฝอออนทัวร์แล้วก็รูปน่ารักน่ารักของพวกเราใน Instagram สายฝอออนทัวร์แล้วก็คลิปหลุดๆน่ารักน่ารักของพวกเราใน TikTok สายฝอออนทัวร์เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ก็
หมดเวลาแล้วเนาะขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีคร
ใช่ สวัสดีค
สวัสดีครับ สัวัสดีค่
บ
ะ
รับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าต้อนรับการ comeback ของปิงปอง กับหนุ่มฝอจากเมืองมักกะโรนี ท่องเที่ยวกันแบบสไตล์ครอบครัว พร้อมเกมสนุกๆ และบทลงโทษสุดฮาห้ามพลาดนะจ๊ะทุกคน